สมันตา จักวาเรสุอัตรากัจฉันตุเดวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะสุนันตุสัก กะโม ขดัง สังเกกาเม จะรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเค วิมาเน ดีเปรัตเทจะกาเมตรุวนะกะหเน เกหะวัตุมมิเกเต ภุมมานจายันตุเดวาชระทระวิสเม ยะขะกันทัพบนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเม สุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภดันตา โบชังโคนสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยมปิติปัสสัทธิ โบชังคาจตถาปเร สมาธุเปกขโพชังคานสัตเตเตสัพพัทสินาน มุนินาสมทัคคาตา ภาวิตาภหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายะ นิพพานายจะโพธิญาณ เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน เอกสมิงสมัยเยนาโท โมคคัลลานันจกัสสปัง คิลาเนทุขิเตทิสวามโพชังเคสตเทสเย เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน เอกทานธรรมราชาปิ เครัญเยนะภิปิริโต จุนทัตเทเรนะตันเยวะ พะนาเปตวนาสหทรัง สัมโมทิตวานจะอาพาธาตัมหาวุฒสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน ปะหีนาเตจะอาพาธา ตินนันนัมปิมเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปฏิธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเตโหตุสัพพทาน ชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมนทติสุนัขขาตังสุมังคารังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานลพันตัดเทปทาคิเน ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดมี แก่ศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ผู้ที่ มีชีวิตมีภาระมีหน้าที่การงานก็ขอให้ มีความแคล้วคลาดปลอดภัย อุดมร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสมปรารถนา ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็ขอให้รักษาถูกโรค ถูกหมอ ถูกยา ถูกเวลา หายขาดจากโรคภัยไข้เจ็บนั้น โดยเร็วพลัน ผู้ที่จากโลกนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ได้รับแสงสว่าง รัศมีแห่งบุญอันเป็นทิพย์ ทั้งที่ตัวเองได้กระทำบำเพ็ญไว้ ทั้งที่ลูกหลานญาติมิตรบริวาร ได้กระทำบำเพ็ญอุทิศไปให้ ขอให้รับรู้และอนุโมทนาบุญเสวยผลแห่งบุญนี้แล้ว ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เป็นเทพผู้มีศักย์ใหญ่เป็นเทพธิดา ผู้มีรัศมีเปล่งปลั่งในสวงสวรรค์ในวิมานอันเป็นทิพย์สมดังเจตนา จงทุกประการเทอญ